กำลัง ล้อมเข้าไปครับผมกำลังสีวานครับ จวด มีย่าวานกอนมูครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะเป็นยังไงครับผม จะเป็นยังไงครับรอลุ้นครับ เนี่ยขี้มูกสิขี้มูกคือเก่าบ่
โอ้ยน้ำบ่เลิกดอก
เชียนเอ็ดครับผมลังยุ่งข้างนี่
ครับน้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิก
เบิ่งแล้วมันบ่
บ่เหียบ่ลง
อ๋อ
หวัดสมบ่
ข่าวว่าถือพี่น้องถือแล้วครับผม อีกของไผ่สีแลนได้วะ แลนล่ะครับผมภาพอาจสิบ่นิ่งนะตอนนี้ เพราะเขาต้องการช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าปลาบึกมีอีหลีใหญ่พร้อมเพิ่นว่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าใหญ่ส่ำใดครับกำลังดึงกันอยู่ครับผม โอ้โอ้โอ้ผมจิล่ม นี่นี่นี่ครับผม เอาทางไหน โอ้ทางนี้โอ้โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับผม เอาเบิ่งดูเบิ่งดู พี่น้อง เบิ่งครับผม
ใช่30
ฮะ ใช่ประมาณ30บวกครับผม โอ้โห มาเบิ่งครับเพิ่นบอกว่าใส่30บวกครับผม
ขึ้นมาเบิ่งก่อน
มันน่าถึง40เพิ่นว่าครับ
โอ้ย30กิโล38 36 35 36 35นี่ละ
ประมาณนี้ เอามาเบิ่งอยู่บ่ เดี๋ยวเขามาเบิ่งครับผมพี่น้องติดตามครับ <laughs> โอ้โอ้ลมเตะตัว มาเขามาเบิ่งครับผม ไหนมาเบิ่งอยู่ใส่30หรอวะละเอียด
ประมาณ38 35ถึง38บ่เกินนี้ งาน30กิโล
ครับผมพี่น้องนี่
ครับ
ปลาครับ
ใส่ปลาประมาณ38ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
เดี๋ยวจะปล่อยลงไว้ครับผมคือเก่าครับผมพี่น้อง ประมาณ38อยู่ครับผม แต่ว่า40นี่จะถึงยากครับ เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับผม ไปรุ่นว่าจะมีอีกบ่ครับไงจำใดครับผมติดตามมา ติดตามครับผมมาพุ่นกำลังซุ่มไปพุ่นครับกำลังเงิน ซุ่มกันครับผมทั้งพุ่น มา เอาไหมเอาไหม โอ้แต่ว่ามาถึงกันเด้อยู่ตั้งไกล ครับผม ว่าถืออีกแล้วว่าสั่นอยู่มุมทั้งนี้ครับผม เดี๋ยวเบิ้งครับ ถ้าเบิ้งว่าที่ตัวใหญ่ซ้ำใดครับผมพี่น้องติดตามครับผม หันมันถือท้ายมึงดู นี่ครับผมพี่น้องมา ติดตามครับ บึกมันวะ เพิ่นว่าบึกแน่ๆว่าสั่นพี่น้องมาติดตามครับผม บึกอีหลีโอ้ อย่าให้ คือกลางแห้งเถอะ สองตัวบ่
ถึงแต่ผู้เดียวนะ
เดี๋ยวก็มาว่าแต่ผู้เดียวตอนละนะ <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งครับผม เดี๋ยวเบิ้งครับ ไว้ที่ว่าตัวเว้ย
บ่แม่นตัวเก่าค่ะตัวเก่ามันกินหางมันถือขี้ขาด
โอ้ย หมูมันใหญ่กว่าเก่าบ่ น่าจะใหญ่กว่าเก่านะครับผม ระวังเด้อระวังเด้อ หันไปทางบุญแล้วครับ <laughs> งานเขาแล้วครับผม หันไหม หันเรือไหมเนี่ย เอางัดขึ้นครับผม สูสีครับ โอ้กล้องติรุด เพิ่นบอกว่าคนละตัวว่าซั่นแต่ว่าผมเบิ่งตัวมันน่าจะสูสีคือ ตัวแรกครับผม โอ้ย นี่ครับผมพี่น้องทั้งผมก็อยากเบิ่งครับผม
ไม่ได้ออกคลิปโดนแล้วครับ
<laughs> อยากออกคลิป <laughs> ทั้งหมดเอิ้นบ่สนใจเลย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ไม่ได้อันออกหน้าปกโดนแล้ว
เอาอยากออกหน้าปกเดี๋ยวจัดให้ครับผม <laughs> ทั้งหมดก็เจ้าอยากเบิ่งว่าฉันยังบ่อุ่นอยู่ทั้งหมดก็เจ้าอยากเห็น <laughs> สองหางแล้วครับ ทีมงานว่าจังใด